และอีกหนึ่งโครงการสร้างสรรค์สังคมค่ะ กับโครงการโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ นำโปรไทยสู่โลกธรรม ณ โรงแรมโซฟิเทลกระบี่ โภคีธรากอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ท เมื่อวันที่ สิบถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และนักกอล์ฟที่เดินทางไปยังประเทศอินเดีย เพื่อบรรพชาและอุปสมบทภายใต้ร่มเงาพระศรีมหาโพธิ์ พุทธคยา ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ แดนพุทธภูมิประเทศอินเดียโดยในงานนี้เปิดให้มีการสัมภาษณ์นักกอล์ฟที่เข้าร่วม ณ สนามไดกอล์ฟกีฬากองทัพบก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา โดยคุณสุภชัยวีรภุชงค์ เลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ และประธานชมรมกอล์ฟบยศ ได้จัดงานนี้ขึ้น โดยมีเป้าหมายโครงการเพื่อให้นักกอล์ฟไทย เข้าใจหลักธรรมของพระพุทธศาสนา และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นการเผยแพร่ศาสนา
กีฬากอล์ฟเนี่ยความสำเร็จเนี่ยนะฮะประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนแรกเลยนี่คือการฝึกฝนเป็นประจำก็ในเรื่องของ physical กายภาพนักกอล์ฟเนี่ยต้องซ้อมสวิง ซ้อมชิป ซ้อมพัตต์ เพื่อให้เกิดความรู้สึกคุ้นเคยนะครับ คือเรียกได้ว่าอินอยู่ในกล้ามเนื้อเลยแล้วกันนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่นักกอล์ฟไทยเนี่ยค่อนข้างขาดมากเลยก็คือในแง่ของการควบคุมอารมณ์ ควบคุมสมาธิ ควบคุมสตินะครับ ปัจจัยภายนอกเนี่ยเราไม่สามารถ control ได้ แต่สิ่งที่นักกอล์ฟทุกคนเนี่ยจะ control ได้ควบคุมได้ก็คืออารมณ์ ความคิดของตัวเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาแก่นพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไปเติมเต็มในจุดนี้นะฮะ ผมเชื่อว่านักกอล์ฟไทยเนี่ยไปสู้ที่เวทีไหน ในทัวร์นาเมนต์ไหนเราก็ไม่เป็นรองนักกอล์ฟชาติใดในโลกหรอกครับสำหรับโครงการที่นำโปรไทยสู่โลกแห่งธรรมเนี่ยนะฮะก็คงจะจัดต่อเนื่อง เพราะว่าก็ได้มีการประเมินและได้มีการพูดคุยกับทางพี่บุญชูเรืองกิจนายกสมาคมกอล์ฟอาชีพนะฮะถ้าทางสมาคมกอล์ฟอาชีพพี่บุญชูเนี่ยนะครับแล้วก็น้องๆเนี่ยนะครับมีความสนใจนะครับทางกลุ่มโพคีธรา ภายใต้ umbrella ใหญ่ของบริษัทไทยนครพัฒนาเนี่ยนะฮะเราก็จะดำเนินการจัดนำเอาโปรไทยเนี่ยสู่โลกแห่งธรรมอีกครับต่อเนื่องครับฮะ
ซึ่งนักกอล์ฟที่เดินทางมาให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ ได้แก่พรหมมีสวัสดิ์ นำโชคตันติโภคากุล วรุษโฉมแชล่ม ขวัญชัยแท่นนิน และภาสเมธโพกำเนิด สำหรับโครงการนี้มีที่มาจากคุณสุภชัย ได้เข้าร่วมโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นได้ก่อตั้งชมรมโพธิคยาเพื่อเผยแพร่ศาสนา เนื่องจากปัจจุบันนี้ ผู้คนให้ความสำคัญกับวัตถุสิ่งของและมีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีต่างๆไปอย่างรวดเร็ว แต่ในทางกลับกัน การพัฒนาทางด้านจิตใจไม่ได้รับการพัฒนาและเอาใจใส่ไปพร้อมๆกัน ทางชมรมโพธิคยาจึงได้ตระหนักว่าการเผยแพร่ศาสนานั้นควรให้ความสำคัญกับพระสงฆ์ จึงจัดโครงการระดมทุนนำพระสงฆ์จำนวน สามสิบเอ็ด รูป ไปศึกษาแก่นของพระธรรมอย่างลึกซึ้งที่ประเทศอินเดีย ซึ่งต่อมาคุณสุภชัยได้ขอรับหน้าที่เป็นโยมอุปถากโดยตำแหน่งเลขานุการของชมรมโพธิคยา และได้มีการก่อตั้งสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแแปดสิบ ซึ่งมีพระราชรัตนรังสี รองหัวหน้าคณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล เป็นผู้อำนวยการสถาบัน และคุณสุภชัยวีรภุชงค์ ดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการสถาบัน